เรื่องเล่าของผีขอส่วนบุญ เป็นหนึ่งในตำนานและความเชื่อพื้นบ้านของคนไทย ซึ่งเล่าต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับวิญญาณที่ตายไปแล้ว แต่ยังไม่ได้รับบุญกุศลเพียงพอ จึงยังไม่สามารถไปสู่สุคติ หรือเกิดใหม่ได้ โดยวิญญาณเหล่านี้จะมาขอส่วนบุญจากคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อจะได้ไปเกิดใหม่ หรือไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น ตำนานของผีขอส่วนบุญ เรื่องมีอยู่ว่า ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีหญิงชราผู้หนึ่งชื่อว่ายายเมียน ซึ่งเป็นคนใจบุญสุนทาน มักจะทำบุญทำทานให้กับวัด และผู้คนที่เดือดร้อนอยู่เสมอ แต่ในบ้านของยายเมียน มักจะมีเหตุการณ์แปลกๆ เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ บางคืนเธอจะได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเบาๆ ที่หน้าประตูบ้านของเธอ หรือบางครั้งก็จะมีคนมาขอส่วนบุญจากเธอในฝัน คืนหนึ่ง ยายเมียนฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง มาหาเธอในฝัน ผู้หญิงคนนั้นบอกว่านางชื่อนางบุญ นางเล่าว่าเมื่อหลายปีก่อน นางเสียชีวิตไปอย่างกะทันหัน ทำให้ไม่ได้ทำบุญทำกุศลเลย วิญญาณของนางจึงไม่สามารถไปสู่สุคติได้ นางจึงมาขอส่วนบุญจากยายเมียน ยายเมียนตื่นขึ้นมาในตอนเช้า จำเรื่องที่เกิดขึ้นในฝันได้อย่างชัดเจน จึงตั้งใจทำบุญตักบาตรเพื่ออุทิศส่วนบุญให้แก่นางบุญ คืนนั้น ยายเมียนฝันเห็นนางบุญอีกครั้ง แต่นางดูสว่างสวยงามและยิ้มแย้ม นางบอกว่าขอบคุณยายเมียนมากสำหรับบุญกุศลที่ทำให้นาง ตอนนี้นางสามารถไปสู่สุคติได้แล้ว จากนั้นนางก็หายไป ความเชื่อและพิธีกรรม ความเชื่อเรื่องผีขอส่วนบุญนี้ยังคงมีอยู่ในหลายพื้นที่ของประเทศไทย ในบางหมู่บ้านยังคงมีพิธีกรรมเฉพาะเช่น การทำบุญตักบาตรให้กับวิญญาณที่ไร้ญาติในวันพิเศษ เพื่อให้วิญญาณเหล่านั้นได้รับบุญกุศลและสามารถไปสู่สุคติได้ นอกจากนั้นยังมีเรื่องเล่าว่าบางครั้งวิญญาณที่มาขอส่วนบุญอาจจะมาในรูปแบบของความฝัน หรือแม้กระทั่งปรากฏตัวให้เห็น ซึ่งทำให้คนที่มีความเชื่อนี้ มักจะทำบุญอุทิศส่วนบุญให้กับวิญญาณที่มาขออยู่เสมอ เรื่องเล่าจากปากคำของชาวบ้าน ชาวบ้านคนหนึ่งเล่าว่า ตอนที่เขายังเด็ก เขามักจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมาขอส่วนบุญในฝันอยู่บ่อยๆ ผู้หญิงคนนั้นบอกว่า เธอเป็นญาติห่างๆที่เสียชีวิตไปนานแล้ว และยังไม่ได้รับบุญกุศลเพียงพอ เขาจึงได้ไปบอกกับพ่อแม่ของเขาและครอบครัว จึงได้ทำบุญอุทิศส่วนบุญให้กับวิญญาณนั้น หลังจากนั้นเขาก็ไม่ฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกเลย เรื่องราวผีขอส่วนบุญสะท้อนถึงความเชื่อของคนไทย เกี่ยวกับการทำบุญและการอุทิศส่วนบุญให้กับวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้ว คนไทยเชื่อว่าการทำบุญและอุทิศส่วนบุญให้กับวิญญาณ จะช่วยให้วิญญาณที่ยังไม่ได้ไปสู่สุคติ สามารถไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้นได้ เรื่องราวเหล่านี้ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและประเพณีไทยที่ยังคงมีอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ ลักษณะของผีขอส่วนบุญสามารถแตกต่างกันไปตามแต่ละเรื่องเล่าและความเชื่อของแต่ละพื้นที่ โดยทั่วไปแล้ว ผีขอส่วนบุญมักมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง ลักษณะเหมือนคนปกติ บางครั้ง ผีขอส่วนบุญจะปรากฏตัวในรูปลักษณ์เหมือนคนปกติ ซึ่งอาจเป็นคนรู้จักหรือคนในครอบครัวที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่จะมีบางสิ่งที่ทำให้รู้สึกแปลก เช่นใบหน้าที่หมองคล้ำ หรือแววตาที่เศร้าหมอง สอง ลักษณะเหมือนเงา ผีขอส่วนบุญบางครั้งปรากฏตัวในลักษณะของเงาดำ ไม่มีรายละเอียดของใบหน้าหรือร่างกายชัดเจน มักจะปรากฏตัวในยามค่ำคืนหรือในที่มืด สาม ลักษณะเหมือนวิญญาณที่ไร้ชีวิตชีวา ผีขอส่วนบุญ บางครั้งจะมีลักษณะเหมือนวิญญาณที่ดูไร้ชีวิตชีวา ใบหน้าซีดเซียว ร่างกายผอมแห้ง และมีอาการเหมือนคนที่อดอยาก สี่ การปรากฏในฝัน บ่อยครั้งที่ผีขอส่วนบุญจะปรากฏตัวในฝันมากกว่าจะปรากฏตัวในชีวิตจริง ในฝันนั้นผีขอส่วนบุญอาจจะมาขอส่วนบุญด้วยคำพูด หรือท่าทางที่แสดงออกถึงความต้องการบุญกุศล ห้า เสียง บางครั้งผีขอส่วนบุญอาจไม่ปรากฏตัวเป็นร่าง แต่จะมีลักษณะเป็นเสียงที่ได้ยินในความฝันหรือในชีวิตจริง เสียงนั้นมักจะเป็นเสียงที่เศร้าหมองหรือร้องขอความช่วยเหลือ พฤติกรรมของผีขอส่วนบุญ ขอส่วนบุญ ผีเหล่านี้มักจะมาขอให้คนที่มีชีวิตอยู่ทำบุญให้กับพวกเขา เช่น ตักบาตร ทำบุญถวายสังฆทาน หรือไหว้พระอุทิศส่วนบุญ ปรากฏในฝัน ผีขอส่วนบุญมักจะปรากฏในฝันของคนที่มีความเกี่ยวข้อง หรือคนที่มีจิตใจที่พร้อมจะช่วยเหลือ แสดงอาการเศร้าหมอง ผีขอส่วนบุญมักจะมีอาการเศร้าหมอง แสดงออกถึงความทุกข์ทรมาน เนื่องจากไม่ได้รับบุญกุศล การที่ผีขอส่วนบุญ มีลักษณะหลากหลาย สะท้อนถึงความเชื่อและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันของแต่ละท้องถิ่นในประเทศไทย และเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อในเรื่องการทำบุญและการอุทิศส่วนบุญให้กับวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้ว การทำบุญ การทำบุญให้กับผีหรือวิญญาณที่ขอส่วนบุญนั้นมีหลายวิธีที่สามารถทำได้ขึ้นอยู่กับความเชื่อและประเพณีของแต่ละพื้นที่ แต่หลักๆแล้ว วิธีการทำบุญที่นิยมทำกันมีดังนี้ หนึ่ง การตักบาตร การตักบาตรเป็นวิธีการทำบุญที่ง่ายและนิยมมากที่สุด โดยการเตรียมอาหารใส่บาตรพระในตอนเช้า จากนั้นก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผีหรือวิญญาณที่ต้องการรับบุญ การตั้งจิตอธิษฐานเพื่ออุทิศส่วนบุญนี้สามารถทำได้โดยกล่าวคำอุทิศ เช่น ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้กับวิญญาณ ชื่อวิญญาณหรือผีที่มาขอส่วนบุญ ขอให้ท่านได้บุญนี้และไปสู่สุคติ สอง ถวายสังฆทาน การถวายสังฆทานเป็นการทำบุญด้วยการถวายสิ่งของที่จำเป็นต่อพระสงฆ์ เช่น อาหารแห้ง เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค หรือของใช้ต่างๆ สามารถอุทิศบุญได้เช่นเดียวกับการตักบาตร โดยกล่าวคำอุทิศส่วนบุญให้กับผีหรือวิญญาณที่ต้องการรับบุญ สาม ปล่อยสัตว์ การปล่อยสัตว์ เช่น ปล่อยนก ปล่อยปลา หรือปล่อยเต่า เป็นการทำบุญที่ช่วยเพิ่มชีวิตให้กับสัตว์ ซึ่งเชื่อว่าจะส่งผลให้วิญญาณที่ต้องการบุญ ได้บุญกุศลและสามารถไปสู่สุคติได้ อุทิศบุญให้วิญญาณโดยกล่าวคำอธิษฐานเช่นเดียวกับการทำบุญแบบอื่น สี่ ไหว้พระสวดมนต์ การไหว้พระและสวดมนต์เป็นการทำบุญด้วยการตั้งจิตใจให้สงบ ทำสมาธิ และสวดมนต์เพื่อเพิ่มพูนบุญกุศล หลังจากสวดมนต์เสร็จแล้ว สามารถอุทิศส่วนบุญได้โดยการตั้งจิตอธิษฐานเหมือนการทำบุญแบบอื่น ห้า ทำบุญบริจาค เช่น บริจาคเงินหรือสิ่งของให้กับผู้ยากไร้ โรงเรียน วัด หรือองค์กรการกุศลต่างๆ เป็นการทำบุญที่มีผลดี สามารถอุทิศบุญให้กับผีหรือวิญญาณได้โดยการตั้งจิตอธิษฐานเหมือนการทำบุญแบบอื่น หก การทำบุญ การทำบุญในวันสำคัญทางศาสนา ในวันสำคัญทางศาสนา เช่นวันพระ วันวิสาขบูชา วันมาฆบูชา มักจะมีการทำบุญที่วัด ทำบุญตักบาตร หรือกิจกรรมทางศาสนาอื่นๆ การอุทิศส่วนบุญในวันเหล่านี้สามารถทำได้เช่นเดียวกับวิธีการทำบุญปกติ การทำบุญทั้งหมดนี้ควรทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ มีเมตตาและศรัทธา เมื่อทำบุญเสร็จแล้ว การอุทิศส่วนบุญด้วยคำอธิษฐานที่จริงใจ จะทำให้บุญกุศลนั้นส่งถึงผีหรือวิญญาณที่ต้องการรับบุญอย่างเต็มที่